โอ้ย ร่างกายฉัน ออมมือให้กันหน่อย มันจะตายหรือไงเนี่ย ไอ้หนู นี่มันเป็นโอกาสทองเลยนะ มีคนไม่น้อยที่ยอมจ่ายเงินเพื่อจะได้ปะมือกับเยเกอร์ สมแล้วที่เป็นอัศวิน เฮ้ย แต่ดูเหมือนเขาแค่ต้องการจะอัดฉันให้ยับซะมากกว่านะ นั่นมันก็ยิ่งทำให้การซ้อมดีขึ้น ยังไงคนเรามันก็ต้องแรงผลักดันกันอยู่แล้ว ฟังแล้วดูน่าหงุดหงิดชะมัดนะ กัปตัน กัปตันลิมัน หมายถึงกัปตัน กัปตันครับ ทางนี้ ทางนี้ มาดูที่นี่ทีเถอะครับ พระเจ้า เกอเท่ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ทีมสำรวจน่าจะยังไม่กลับมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ กัปตัน คืนนี้ผมจะหนีออกจากที่นี่ หืม พูดบ้าอะไรของนายนะ อย่าลืมนะครับว่าที่ผมมาหาคุณก็เพราะหวังดีล้วนๆ พวกเราจะได้ไปเจอกันแล้วก็ไปทำอะไรสนุกๆกันทีหลังนะครับ พูดอะไรไร้สาระ ไม่ไร้สาระนะครับ ผมเห็นมากับตาเลย ป่าพวกนั้นน่ะ ป่าพวกนั้นที่เราจะต้องไปสำรวจ มันมีคำสาป ว่าไงนะ จนถึงตอนนี้ก็มีคนที่หนีไปตลอดใช่ไหมครับ ทั้งๆที่ค่าจ้างก็เยอะ แถมบรรยากาศในการทำงานก็โอเค ก็ใช่ ป่าครับ ป่ามันเป็นคนพาตัวพวกเขาไป พวกเขาไม่ได้ทิ้งงาน พวกเขาหายสาบสูญ หืม ผมเห็นครับ ผีที่เอาผู้คนเข้าไปในป่า เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้า นี่นายแกล้งฉันด้วยเรื่องบ้าบอแบบนี้เนี่ยนะ ผมพูดเรื่องจริงนะ ถึงจะมีอัศวินหายไปเมื่อวานด้วยงั้นเหรอครับ หืม เซอร์โรเดริก ใช่แล้ว โซโรเดริก และตอนนี้ ที่ผมกำลังกลับเข้ามา ผมก็ไปเจออะไรเข้า ทุกคนที่หายไปจนกระทั่งตอนนี้ มีผมสีดำ หืม โถย ให้ตายเถอะ บ้าจริง พระเจ้า ฉันน่าจะหนีออกไปเลยแท้ๆ เราเชื่อใจเขาได้จริงๆงั้นเหรอ ไม่ครับ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้บ้า ท่านโยเซฟคิดว่ามันเป็นโอกาส เพราะแทนที่จะเป็นการสำรวจที่ไม่มีความหมายอะไร การไปค้นหาสิ่งเฉพาะเจาะจงนั้นได้ประโยชน์มากกว่า แต่ฉันมีเรื่องที่ติดใจอยู่ คนที่หายตัวไปทั้งหมดมีผมสีดำงั้นสินะ อัศวินทั้งสามนั้นก็ประจำแต่งอยู่ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ครับ เพราะว่าพวกนั้นมันไร้ประโยชน์ไง แต่ดูเหมือนฉันเองจะนิ่งนอนใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะโรเดริกหายตัวไป คนที่เก่งกว่าเขาก็ต้องออกมานำ เซอร์เยเกอร์ ทีมค่ายของทีมสำรวจอยู่ตรงนั้นครับ กับผมชื่อเอรัน เป็นลูกน้องของเซอร์โรเดริกครับ งั้นพวกนายก็หากันทั่วป่าแล้วแต่ไม่เจอแม้แต่ร่องรอยอะไรงั้นสินะ ครับ ตามนั้นเลยครับ ขนาดให้อดีตทหารพรานรับจ้างมานำก็ยังหาไม่เจอแม้แต่รอยเท้าสักรอยเลยครับ คงต้องไปตรวจดูด้วยตัวเองแล้ว แบ่งทีมไปกลุ่มละ3คนกระจายกันให้ทั่วพื้นที่ให้สามารถมองเห็นกันได้ รับทราบ แบบนี้มันไม่ถูกต้อง มาทำแบบนี้กับผมได้ยังไงกัน คุณมันเป็นพวกต้มตุ๋น พวกต้มตุ๋นที่หาประโยชน์จากคนอื่น เลิกพูดมากได้แล้ว ไปตั้งใจหาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้ทีหลัง เจออะไรบ้างไหม ไม่ครับ ไร้ประโยชน์ ก็ผมมาจากเมืองนี่ แล้วเวลามีคนหายในแบ็คอัลเล่นี่นายหาเจอได้ยังไง ก็ไม่ยากแค่ไปลากใครสักคนมาแล้วอัดเดี๋ยวก็เจอเองแหละครับ นายนี่มันโคตรจะไร้ประโยชน์เลย พระอาทิตย์กำลังจะตก อีกไม่นานฟ้าก็จะมืดแล้ว จะต้องกลับไปทั้งๆที่แบบนี้เนี่ยนะ พวกนั้นได้ไปหาตรงเหนือแม่น้ำหรือยัง เท่าที่รู้มาพวกนั้นยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำไปเลยครับ แต่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่บริเวณในการสำรวจของพวกเราอยู่แล้วครับ ไม่มีร่องรอยในป่า แถมพวกเราเองก็ลองค้นหาไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีทางที่จะเจอตัวโรดริก เหลือหญิงนิรนามที่อยู่ที่นี่เลย ไปเรียกรวมทหารรับจ้างทั้งหมด พวกเราจะข้ามแม่น้ำกัน รับทราบ มันไม่แข็งตัวดี ก็นะ หน้าหนาวมันหมดแล้วนี่ครับ แต่มันก็แข็งพอให้เราเดินข้ามไปอีกฝั่งได้ แยกกันข้ามไปก็น่าจะพอได้อยู่ ว่าไงนะ เจอตัวเขาแล้วเหรอ เปล่า เรียกมาไม่ใช่เพราะเรื่องนั้น พวกเราต้องขยายพื้นที่ค้นหาไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ ธารน้ำแข็งยังจับตัวไม่ดีมาก เพราะงั้นพวกเราจะแบ่งกันเป็นกลุ่ม รับทราบครับเซอร์เยเกอร์ โอ้ย มีอะไร ผมน่ะมีลางสังหรณ์แปลกๆหัวหน้า ลางสังหรณ์ไร้สาระนะ นายมันก็แค่กลัวนั่นแหละ ก็ต้องกลัวอยู่แล้วเซ่ ผมไม่ได้เก่งกาจแบบคุณสักหน่อยหัวหน้า อีกอย่างคนอย่างผมมีสัญชาตญาณดี เพื่อเอาตัวรอดรู้ไหม และตอนนี้มันกำลังบอกผมอย่างนั้นจริงๆ ผมขอบอกเลยว่าพวกเราไม่ควรข้ามแม่น้ำไป เรื่องสัญชาตญาณเองนั่นฉันไม่รู้หรอกนะ แต่มีเรื่องที่ฉันมั่นใจอยู่ เรื่องอะไรเหรอครับ ว่าถ้านายหนีไปตอนนี้ นายได้ตายแน่ๆ พยานเพียงคนเดียวที่สามารถหนีออกมาได้ถูกไหม คงโดนเชือดแน่ๆเลย เพราะงั้นเลิกพูดไร้สาระแล้วตามฉันมาได้แล้ว การข้ามแม่น้ำไปเป็นหนทางเดียวที่นายจะรอด โอ้ยจะบ้าตายไม่ว่ายังไงแบบนี้ก็ไม่ดีแน่ เอ้ย เอ้ยกัปตันมันจะแตกไหมครับเนี่ย แน่นอนว่าจะ แต่ถ้านายมัวเอ้อระเหยอยู่ ฉันจะเป็นคนทุบมันแล้วเอานายลงไปเอง เฮ้ยผมทำไม่ได้ จะลุกขึ้นไหม เหลือแค่พวกเราแล้วที่ตามหลังคนอื่นอยู่ ฮะอ้า หืม ไอ้บ้านี่ หืม สะสะสะศพ ศพ ศพ พบศพ มีศพอยู่ในแม่น้ำ หืม โอ้ อะไรนะ น้ำแข็งกำลังถล่ม รีบข้ามฝั่งไปเร็ว เร็วเข้า เวรละ ตัวอะไรวะเนี่ย พวกเราถูกล้อมแล้ว เซอร์เยเกอร์ครับ เอายังไงดีครับ นี่เป็นกับดัก กับดัก อย่างดีราวกับรู้ว่าพวกเราจะมา โถ่ ค่ำคืนและความมืด ไม่ใช่ดินแดนของพวกที่มีชีวิต